โกหก ฟังดูเป็นคำที่ไม่ดีใช่ไหม แต่ความจริงแล้ว ทุกคนเคยโกหก บางคนโกหกเพราะไม่อยากให้คนอื่นเสียใจ บางคนโกหกเพราะกลัวความจริง บางคนโกหกเพื่อเอาตัวรอดในสถานการณ์เฉพาะหน้า แต่เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงโกหกตลอดเวลา แม้เรื่องเล็กน้อยก็โกหก ทั้งที่ไม่จำเป็นเลยด้วยซ้ำ บางครั้งโกหกจนคนรอบข้างรู้ทัน บางครั้งก็โกหกจนเชื่อคำโกหกของตัวเอง พฤติกรรมแบบนี้เกิดจากอะไร วันนี้รู้ไว้ใช้จริง จะพาไปทำความเข้าใจจิตวิทยาของคนที่โกหกเป็นนิสัยกัน เริ่มที่ หนึ่ง โกหกเพื่อปกป้องตัวเอง พฤติกรรมการโกหกส่วนใหญ่มักเริ่มจากความกลัว บางคนโตมาในครอบครัวที่เคร่งครัด ถูกตำหนิบ่อย ถูกลงโทษแรง พอโตมาเขาจึงเคยชินกับการโกหกเพื่อหลีกเลี่ยงความผิด ในกรณีนี้การโกหกไม่ใช่เรื่องของเจตนาร้าย แต่เป็นกลไกป้องกันตัวเองทางจิตใจที่ติดมาตั้งแต่เด็ก เมื่อใช้บ่อยเข้า มันก็กลายเป็นนิสัยโดยไม่รู้ตัว สอง โกหกเพื่อให้ตัวเองดูดี บางคนโกหกเพื่อให้คนอื่นชอบหรือยอมรับ เขาอาจแต่งเรื่องให้ดูเก่งกว่าความจริง พูดให้ดูน่าสนใจ มีเสน่ห์ หรือประสบความสำเร็จมากกว่าเป็นจริง แม้ฟังดูเหมือนการหลอกลวง แต่ในความเป็นจริง สิ่งที่ซ่อนอยู่คือความรู้สึกด้อยค่า เขาไม่มั่นใจในตัวตนจริงๆของตัวเอง เลยต้องสร้างภาพลักษณ์ใหม่ขึ้นมา เพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า สาม โกหกเพราะเคยได้ผล หลายคนเริ่มโกหกจากเหตุผลง่ายๆเลยคือ มันได้ผล โกหกแล้วไม่โดนจับได้ โกหกแล้วไม่ต้องรับผิดชอบ โกหกแล้วมีคนเชื่อ เมื่อทำซ้ำๆ สมองจะเรียนรู้ว่าโกหกเท่ากับปลอดภัย ในระยะยาวมันจึงกลายเป็นทางเลือกอัตโนมัติในทุกสถานการณ์ แม้ไม่จำเป็นต้องโกหกตามมา สี่ โกหกเพื่อควบคุมสถานการณ์ บางคนโกหกเพื่ออยากควบคุมภาพลักษณ์ของตัวเอง หรืออยากควบคุมสถานการณ์ให้เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการ เช่น โกหกเรื่องความสัมพันธ์ ฐานะ การงาน หรือแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆ อย่างเวลานัด การควบคุมความจริงทำให้พวกเขารู้สึกมั่นคง แต่ในความเป็นจริง มันคือความกลัวที่จะถูกปฏิเสธหรือผิดหวัง ห้า โกหกจนเชื่อเองว่าเป็นความจริง มีบางกรณีที่คนโกหกจนเชื่อในเรื่องที่ตัวเองแต่งขึ้น โดยเฉพาะถ้าเรื่องนั้นถูกพูดซ้ำและไม่มีใครท้วง สมองอาจบันทึกข้อมูลนั้นไว้เป็นความทรงจำจริงๆ นี่เป็นการโกหกที่อันตราย เพราะแม้แต่ตัวผู้พูดเองก็ไม่รู้ว่าโกหก เขาเชื่อสนิทใจว่าสิ่งที่พูดคือเรื่องจริง และเมื่อคนรอบข้างเริ่มไม่เชื่อ ก็อาจรู้สึกเสียใจ โกรธ หรือโดนหักหลัง ห้า โกหกจากปัญหาทางบุคลิกภาพ ในบางกรณี การโกหกเรื้อรังอาจเกี่ยวข้องกับภาวะทางจิต เช่น บุคลิกภาพแบบหลงตัวเอง narcissistic หรือบุคลิกภาพต่อต้านสังคม antisocial personality disorder คนกลุ่มนี้อาจโกหกเพื่อผลประโยชน์โดยไม่รู้สึกผิด ไม่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และพร้อมจะใช้การโกหกเป็นเครื่องมือควบคุมหรือหลอกลวงผู้อื่น แต่ต้องเน้นว่าไม่ใช่ทุกคนที่โกหกบ่อยจะเข้าข่ายนี้ เพราะส่วนใหญ่เกิดจากความกลัว ความเคยชิน และความไม่มั่นใจในตัวเองมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คนทำร้ายคนอื่น ไม่จำเป็นเสมอไป การโกหกบ่อยอาจเป็นสัญญาณของปมในใจมากกว่าความชั่วร้าย บางคนโกหกเพราะไม่กล้าเผชิญกับความจริง บางคนโกหกเพราะเขาไม่เคยได้รับโอกาสให้เป็นตัวตนอย่างแท้จริง น่าเศร้าที่สุดคือ คนที่โกหกจนเป็นนิสัยมักจะรู้สึกเหงา เพราะไม่มีใครรู้จักตัวตนจริง ๆ ของเขา และเขาเองก็ไม่รู้ว่าตัวจริงของเขายังเหลืออยู่ไหม น่าทุกข์มากคือ คนที่โกหกจนเป็นนิสัย มักจะรู้สึกเหงา เพราะไม่มีใครรู้จักตัวตนจริงของเขา และเขาเองก็ไม่รู้ว่าตัวจริงของเขายังเหลืออยู่ไหม แล้วจะทำยังไงถ้าเราเป็นคนโกหกบ่อย เริ่มจากสังเกตตัวเองว่าทำไมเราต้องโกหก ค่อยๆ กลับมาเชื่อว่าความจริงมีค่า สร้างพื้นที่ปลอดภัยกับคนรอบข้าง ที่เราสามารถพูดความจริงได้ ฝึกพูดตรงๆ แม้รู้สึกกลัว ขอความช่วยเหลือจากนักจิตวิทยาหากจำเป็น การกลับมาเป็นคนซื่อสัตย์อาจไม่ง่าย แต่เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ และมีคุณค่ากับชีวิตมากกว่าที่คิด สรุป บางคนโกหกเพราะกลัว บางคนโกหกเพราะขาดความมั่นใจ บางคนโกหกเพราะเคยเจ็บปวด และบางคนโกหกเพราะเขาไม่เคยรู้ว่าตัวเองมีค่าพอโดยไม่ต้องแต่งเรื่อง ความจริงอาจเจ็บ แต่ความไว้ใจที่ได้จากความจริง คือรากฐานของความรัก ความสัมพันธ์ และชีวิตที่มั่นคง หากคุณเคยโกหก หรือมีคนใกล้ตัวที่โกหกบ่อย ลองเข้าใจเขามากขึ้น และถ้าอยากเปลี่ยนแปลง เริ่มจากก้าวเล็กๆ ด้วยคำพูดที่จริงใจ เพราะทุกคนมีสิทธิ์เริ่มต้นใหม่ แม้จะเคยโกหกมานานแค่ไหนก็ตาม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจรู้ไว้ใช้จริงไว้ด้วยนะ